สวัสดีค่ะแนน Stationery Cafe ค่ะ วันนี้แนนจะมาบอกวิธีใส่หมึกตัวปั๊มตัวนี้ยี่ห้อนี้อันนี้นะคะ ยี่ห้อ Midori ใส่วิธีใส่หมึกตัวปั๊มครั้งแรก แล้วก็วิธีเปลี่ยนลาย ก็คือมันเป็นตัวปั๊มที่มี 10 ลายข้างใน เนี่ยค่ะหมุนหมุนมี 10 ลายข้างในนะ แต่มันไม่ได้หมุนได้เลยเหมือนตัวปั๊มแบบตัวปั๊มวันที่ของทั่วไปที่มันหมุนได้เลยอะ่ะ มันต้องแอบกดนิดนึงนะ แต่ไม่ยากค่ะ แล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยแนนแนะนำเพราะว่า 1 มันมีตั้ง 10 ลายอยู่ข้างใน 2 มันเป็น oil base ink ซึ่งปั๊มแล้วเนี่ย ระบายสีทับได้ใช้ปากกาเมจิกทั่วไประบายทับได้เลยอะไรอย่างนี้ แล้วหมึกมันไม่ค่อยซึมออกมา ก็คือไอ้ตัวหมึกสีดำๆของตัวปั๊มเนี่ยมันไม่แบบปนกับสีสีของที่เราระบายเนี่ยค่ะ แล้วก็ถึงไหนแล้วนะ3ลายมันน่ารัก แล้วก็มันลายมันขนาดนี้ใช่ไหมไอเดียในการเอามาใช้อ่ะมันเยอะมาก เช่น 1 เอาไว้แต่ง planner 2 เอาไว้แต่งการ์ด อย่างตัวอย่างนั้นนี้นะ เนี่ยค่ะ เห็นชัดไหมเอาอันนี้เขาแต่ง journal นะ ก็คือเอามาเขียนปั๊มหลายลายแล้วเอามาเป็นกรอบของวันที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ขนาดมันขนาดเนี้ย ขนาดมันพอดีกับช่องของปฏิทินใน planner ของแนนของเราทุกคนนี่ช่องมันประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นโรบาน A5 นะคะ ใหญ่นิดนึง ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นโฮโบนิจิก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ช่องมันพอดีพอดี แล้วก็อันนี้ยี่ห้อนี้ปีนี้ที่ปีหน้าที่แนนโอ้ปีหน้าที่แนนจะใช้เนี่ย เป็นอันนี้ แนนใช้จิบุนเทโจของโคคุโยนะคะ นี่ช่องมันก็ประมาณมันก็เหมือนแบบของโฮโบนี่แหละ ขนาดมันกำลังดีนะ ประมาณนี้แหละค่ะ เริ่มเลยเนาะ เรื่องมีอยู่ว่าเราก็แกะออกมา แกะออกมาจากแพ็ค เราก็จะได้ในแพ็คเนี่ยนะ มันก็จะมีตัวปั๊มกับตัวหมึกออกมาให้เลยเนี่ย ถ้าใครทำไม่เป็นนะ มันมีวิธีให้ มีวิธีทำให้เนี่ยค่ะ ถ้าใครแบบว่าตื่นเต้นจะค่อยๆอ่านมีวิธีให้แหละ แต่ว่านี่นะ ดูไปกับแนนดีกว่า 1 กดตรงปุ่มแดงๆเนี่ยนะคะ กดค้างไว้1กรึบกดค้างไว้นะ แล้วก็กดตรงนี้ไว้1กรึบจะได้เสียงแกรกหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินปะเอาใหม่นะ กดตรงสีแดงๆเนี่ยนะคะ สีแดงมีสองฝั่งนะ กดค้างไว้อึ๊บแล้วก็กดตัวปั๊มข้างบน แท่นปั๊มข้างบนนะ ได้ยินเสียงกรึกหนึ่งนะคะ แล้วเนี่ย ด้านลายด้านหน้านะ ไอ้หมึกมันเมื่อกี้มันก็จะมีฝาของมันใช่ไหมก็เปิดฝาของมันปึ๊บ แล้วมันก็จะมีลูกศร เห็นไม่ชัดเนาะ แต่ว่ามันจะมีลูกศรแล้วบอกว่าให้เสียบเข้าไปทางนี้นะอะไรเงี้ย เราก็เนี่ยค่ะ หนึ่งด้านหน้า แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เอาหมึก เขาเรียกว่าอะไรดีนะ หมอนอย่างนี้ดีกว่า โอเค วางให้ตรงๆนะ วางให้เป็นเห็นเป็นลายเนี่ยนะคะ แล้วก็เสียบลายลูกศรเข้าไปนี่แหละ ให้เห็นลูกศรนะ หมึกจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวแป้นตัวปั๊มอะหมึกจะอยู่ข้างล่างนะ เสียบเข้าไป ได้ยินเสียงกริ๊กไหมคะ นั่นแหละ แล้วก็กดหนึ่งทีได้แหละ เรียบร้อยค่ะ เอาใหม่อีกทีมะ วิธีเอาออกก็กลับลำออกมานี่ เอาใหม่นะ นี่นะคะ วางตัวปั๊มตรงๆธรรมดานี่นะ กดสีแดงข้างๆเนี่ยนะคะ กดเข้าไป แล้วก็กดแท่นตัวปั๊มตรงนี้นะ ให้มีเสียงคลิกหนึ่งคลิกนะคะ นี่นะ แล้วก็ลูกศรของหมึกปั๊มอะนะ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ หนึ่งคลิก แล้วก็กดตรงนี้อีกหนึ่งที เป็นการคลิก เรียบร้อยค่ะ นี่นะ แล้วเวลาจะปั๊ม อ่ะ เดี๋ยวปั๊มเลยละกัน นี่นะ ตัวปั๊มปึ๊บ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วหนึ่งลายน่ารักเนาะ แล้วทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนลาย แนนอยากจะได้ลายหัวใจนะ หัวใจกุ๊บกิ๊บน่ารักตรงนี้อันบนสุดนะ วิธีเปลี่ยนนะคะ กดแท่นตรงนี้ลงมาให้สุดก่อน สุดๆเลยนะ เสียเวลาทำไมอยู่ <laughs> แล้วก็กดสีแดง กดปุ่มสีแดงข้างๆสองข้างเนี่ยนะคะ กดลงไปแล้วก็ปล่อย ได้ยินเสียงกริ๊กเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็หมุนเลือกเลยค่ะ ปิ๊บปิ๊บ ลายหัวใจอยู่ไหนนะ นี่ค่ะ เอาลายหัวใจ อยากได้ลายหัวใจมาอยู่ข้างหน้าสุด อย่างนี้นะ แล้วก็กดแท่นตรงนี้อีกหนึ่งที แล้วก็ลองปั๊มเลยนะ ได้หัวใจแล้วค่ะ นี่ โอเคไหม ลองใหม่อีกทีนะ คราวนี้แนนอยากได้ลายดินสอ ลายดินสอยาวๆนี่นะคะ ก็คือกดปุ่มสีแดงข้างๆก่อนสองฝั่งนะ นี่นะคะ ปึ๊บ แล้วก็กดแท่นปั๊มลงไป เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นการเปลี่ยนหมึก เอาใหม่ใหม่ โทษโทษโทษ กดลงไปลึกๆ แล้วก็กดสีแดง ปึ๊บ แล้วก็นี่ หาดินสอ นี่ค่ะ ได้ดินสอแล้วเนาะ แล้วก็คลิกหนึ่งทีปึ๊บ แล้วก็ปั๊มเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยเนาะ น่ารักเนาะ แล้วทีนี้เราอยากจะระบายสีใช่ไหม นี่เลย มาเลยค่ะ เริ่มจากสีไม้ก่อนนะ ระบายหัวใจก็นี่ไง ระบาย ไม่มีปัญหา หมึกไม่เปื้อนเลยเนาะ ดูสิ ไหนจะลองดู ลองไมล์ไลเนอร์แล้วกันนะ ลองไมล์ไลเนอร์นะคะ นี่ไง นี่นะ แล้วก็ไหนลองดูคลิกอาร์ตค่ะ โอเคเนาะ ไม่เปื้อนเนาะ แต่ถ้าแบบว่าปั๊มปุ๊บแล้วมือ แนนเคยปั๊มปุ๊บ ปั๊มทันทีแล้วมือแบบปาดไปโดนทันทีมันก็เปื้อนแบบเลื่อนๆหน่อยนะ มันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระดาษด้วยแหละ พอดีวันนั้นแนนใช้กระดาษมันนิดนึง แล้วพอดีมือจะเอื้อมไปหยิบดินสอ แล้วมือก็เลยตรงด้านตรงเนี้ยค่ะ มือไปปัดโดนมันก็แบบเปื้อนๆหน่อยๆ เมื่อกี้แนนใช้สารสา ก็โอเค น่ารัก กุ๊บกิ๊บไม่เปื้อนนะ นี่นะ เนี่ยค่ะ สีออกมาสวยงาม นั่นแหละ ก็คือแนะนำนะ ประมาณนี้ค่ะ และมันมีหลายลายใช่ไหม อันเนี้ยลายออกใหม่ล่าสุด ที่แนนเพิ่งมี นี่นะคะ สองลาย และด้วยความที่มันเป็นตัวปั๊มแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็แบบวางแล้วก็เก็บแบบ ก็มีคนแบบว่าเก็บไม่สะดวกวางแล้วก็แบบเปื้อนฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ทางมิโดริเขาก็ออกมาเป็นเคสสำหรับใส่ตัวปั๊มไว้เก็บอีกที ซึ่ง <laughs> มันก็โอเค ไอเดียดี น่ารักดี ไม่เก็บฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้ามีเคสเนี้ยก็ใส่ไอตัวปั๊มนี้ได้พอดี แล้วก็เอาวางซ้อนกันได้ด้วย นี่ก็เป็นกล่องแบบนี้นะ นี่ค่ะ ใส่ตัวปั๊มได้พอดีก็คือมีแง่งตรงนี้นะ ไว้สำหรับเสียบอันนี้ อุ๊ เก็บสะดวก สวยงามเก๋ไก๋ แล้วก็มันก็วางซ้อนกันได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ เวลาเก็บก็แบบว่าวางตั้งก็ได้อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> วันนี้แนนก็ขอจบวิดีโอไว้ตามนี้นะ ก็คือสรุปนะคะ ก็คือมันปั๊มไว้ทำแต่งไดอารี่กุ๊บกิ๊บน่ารักได้ แล้วก็ขนาดมันพอดีกับช่องของเดือนของแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ นี่แนนใช้ตัวโบปั๊ม นี่นะ แล้วก็ถ้าเป็นโฮโบนิจิก็นี่ ขนาดกำลังดี แล้วมันก็มีหลายลาย แล้วก็หนึ่งตัวปั๊มมีตั้ง 10 อันเนี่ย อันนี้แนนซื้อสองอันเนี่ยมี 20 ลายเลยนะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ